อากาศหนาวมากเลย วันนี้แบบการทำงานดีมากๆเลยค่ะ น้องเอวาน่ารักมาก ปลื้มปริ่มนะคะ เรา happy กัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปที่แมนเชสเตอร์นะคะ เพราะว่าเราจะไปทำงานกันวันนี้มีงานแต่งหน้านะคะ ก็ไปแต่งหน้าใครนั้นเราติดตามนะ อากาศประมาณ กี่องศาประมาณ6-7 องศาประมาณนี้ คนอื่นเขาก็ดูหนาวแต่ไม่ถึง แบบขั้นดิฉัน ทำไมแนนหนาวมากเลยอะ เป็นคนขี้หนาวดูใส่เสื้อผ้าฉันจัดเต็มมาก วันนี้มี ชายหนุ่มท่านหนึ่ง ไปด้วยนะคะ ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ กลัวหลงมั้ง เพราะว่ามันไกลอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเดินทางแบบระยะเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งจากบ้านแนนนะ เราต้องนั่งรถไฟหลายต่ออยู่เหมือนกันค่ะ ก็เลยออกเช้าหน่อย เพราะว่าเกิดมีอะไรอุบิเหตุเนาะ เคยหลงมาบ่อยมากเลยอะรถไฟเนี่ย เลยต้องแบบเผื่อเวลานิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวติดตามนะว่าแนนไปแต่งหน้าใครนะคะ บ๊ายบาย เย้ ตอนนี้เราถึงแมนเชสเตอร์แล้วนะคะ เดินทางก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง จากลอนดอนวิกตอเรียนะคะ อากาศที่นี่หนาวมากเลย ระหว่างที่รอทำงานนะคะแนนก็มีเวลาเดินเล่นถ่ายรูปนะคะ แล้วก็แวะร้านกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ มีเวลาได้ เตรียมตัวก่อนเข้าแต่งหน้านะคะ ก็หลังจากนี้นะคะแนนไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศระหว่างการทำงานมาให้นะคะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่เวลามันค่อนข้างจำกัดนะคะ
ก็ทุกครั้งที่มาอังกฤษนะคะ คิดถึงคนเดียวเลยก็คือพี่แนนเมคอัพนะคะ แต่งหน้าสวยมากแบบเพื่อนทุกคนพี่สาวทุกคนบอกว่าแต่งหน้าดีมากน่าเสียดายอย่างเดียวคือพี่แนนไม่ได้อยู่ประเทศไทยเพราะหนูชอบการแต่งหน้าพี่แนนมากคือถูกใจถูกจริตแบบทุกอย่างเลยก็ใครสนใจนะคะ ติดต่อพี่แนนได้เพราะว่าทุกครั้งเอวามาอังกฤษนะคะพี่แนนเท่านั้นถ้าพี่แนนอยู่ไทยก็จะเลือกพี่แนนแต่พี่แนนอยู่อังกฤษไงก็อุดหนุนพี่แนนกันเยอะๆนะคะ
เย้
service แบบดีทุกอย่างแน่นอน
เย้ทุกคนแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับแล้วนะ คือตอนนี้เป็นเวลาก็น่าจะเกือบ5 โมงเย็นนะคะ ขอโทษนะถ้าแนนไม่ได้มองกล้อง กำลังมองทางเพราะว่าตอนนี้รถเยอะมากนะคะ มันเป็นเหมือนเวลาแบบ ช่วงรถติดของเขานะคะ แล้วก็ฝนก็เพิ่งหยุดด้วย อากาศหนาวมากเลย วันนี้แบบการทำงานดีมากๆเลยค่ะ น้องเอวาน่ารักมาก ปลื้มปริ่มนะคะ เรา happy กัน มากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตนะคะเดี๋ยวแนนมา พยายามแบบลงคลิปบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ